ช่วงพุ่สไตล์บายออคิ d สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราออคิสวัสดีครับผมนนทน์แดงสังวานครับปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจําคณะเทคโนโลยีข้ากรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพรนครครับในวันปกติครับก็จะเคร่งเครียดกับการสอนนักศึกษานะครับจนในวันหยุดครับผมก็มักจะคิดเมนูใหม่ๆม,มารับประทานนะครับเมนูวันนี้จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม เมนูวันนี้เป็นปลาดอรี่ย่างลาาซอสต้มยำแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับนำเนยชนิดเค็มนะครับซึ่งเป็นเนยสดคุณภาพตีครับมาตั้งไฟครับให้พอละลายครับผมพอเนยสดละลายนะครับเราเติมเครื่องต้มยำเป็นเครื่องสมุนไพรนะครับที่เป็นข่าตะไคร้พริกแล้วก็หอมแดงครับผมมะเขือเทศครับพอเครื่องต้มยำหอมครับเราเติมน้ำซุปประมาณครึ่งถ้วยตวงครับ ส่วนผสมเริ่มเดือดนะครับเราก็จะเติมนมข้นจืดซึ่งเป็นนมสดคุณภาพดีครับปรุงรสด้วยน้ำพริกเผาเครื่องปรุงรสต้มยำเกลือป่นและน้ำมะนาวหลังจากนี้ครับเราจะเคี่ยวต่อจนงวดนะครับแล้วขณะที่เรารอตัวซอสงวดนะครับเราจะมาย่างตัวปลากันครับเริ่มจากการหั่นเนยสดชนิดเค็มตั้งไฟพอเนยเริ่มละลายครับเราปรุงรสเนื้อปลาด้วยเกลือป่นทั้งสองด้านคลุกด้วยแป้งสาลีครับหลังจากนั้นครับนำปลาครับลงมาย่างบนกระทะ ระหว่างรองเนื้อปลาสุกครับเราจะมาทําตัวซอสกันครับเรานําส่วนผสมซอสต,ต้ยมยำมาปั่นจนละเอียด please, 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 please. หลังจากนี้ครับเรานํามากรองด้วยกระชอนตาทีทีครับผมพอปลาสุกเหลืองทั้งสองด้านเราจะเสิร์ฟคู่กับซอสต,ต้ยมยำ yeah, เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับปลาดอรรี่ย่างราดซอสต,ต้ยมยำครับผมเดีย๋ยวเราไปชิมกันครับ รสชาติดีมากๆเลยครับหอมมันเนยเข้ากับเครื่องต้มยำได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสุดท้ายครับผมก็ขอฝากเมนูปลาดอรี่ย่างลาดซอสต้มยำนะครับให้ทุกท่านลองไปทำดูที่บ้านผมนนท์แดงสังวานขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ช่วงเทศการเจแบบนี้นะคะหลายคนนะคะก็คงหาร้านอาหารเจอ,อร่อยๆทานกันใช่ไหมคะและแน่นอนนะคะว่าครั้งหนึ่งนะคะวุ้นก็เคยพาคุณผู้ชมค่ะไปทานกันที่ร้านอาหาร Water Drop นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะร้านนี้นะคะเขาได้เปลี่ยนที่แล้วนะคะย้ายมาอยู่แถวถนนคูบอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าคะ่ะว่าเมนูใหม่ๆที่นี่จะมีอะไรบ้างคะ่ะตามวุ้เลยค่ะช่วงรอยแปดเมนูสนับสนุนโดยซอสมะเขือเทศโรซ่าหนึ่งเดียวของไทยจากได้สู่ครัวคุณ ด้วยแนวคิดที่ว่าอาหารที่ดีนำมาซึ่งสุขภาพกายและจิตที่ดีทำให้ร้าน Water Drop เป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพที่นำเสนออาหารปราสะจากเนื้อสัตว์หลากหลายเมนูมีการผสมสวัตถุดิบจากเอเชียอเมริกาและยุโรปนำมาปรุงอาหารให้มีรสชาติอร่อยทั้งแบบไทย,ไทยและแบบนานาชาติจนลูกค้าที่ได้ลิ้มลองรสชาติทั้งหลายต้องแปลกใจเพราะไม่เชื่อว่าทุกจานจะอร่อยเข้มข้นแม้ไม่ได้ใช้เนื้อสัตว์ค่ะ สวัสดีค่ะเปิดร้านใหม่บรรยากาศสวยมากๆทําไมถึงย้ายมาที่นี่คะที่เก่านะครับหมดสัญญาเช่าแล้วก็ตึกนี้มันตึกของคุณลุงอ๋ออุนสายเลยนีดนะคะแล้วก็คอนเซปของการแต่งร้านมีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นโมเดิร์นไชนีสนะครับแล้วก็เน้นเรื่องของการนาเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์โบราณมาแต่งมากขึ้นให้อารมณ์ความเป็นจริงมีอะไรอัปเดตที่เปลี่ยนไปจากร้านเดิมบ้างหรือเปล่าอัปเดต ทุกอย่างนะครับรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมนูอาหารเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ของหวานค่ะอันนี้อะไรเอ่ยตัวนี้จะเป็นเอ่อเส้นหมี่ยำเครื่องใต้นะครับก็จะใช้างเส้นหมี่ขาวนะครับตัวนี้น้ำเนี่ยจะเป็นน้ำคล้ายน้ำบูดูนะครับเหมือนข้าวยำแต่เราเรียกเส้นหมี่ยำ หอมอร่อยมากๆเลยนะคะเหมือนกินเมี่ยงเลยแบบเนี้ยประมาณนั้นอารมณ์นั้นเออน้องไก่หนังไาครีมมะนาวนะครับลองชิมสิอันนี้เป็นเป็นเมนูใหม่เหมือนกันเมนูใหม่ครับผมมาแรงมากจะบอกว่าเมื่อกี้ทานไปรสชาติอร่อยกว่าไก่นะเพราะมันมีความหอมมากเลยอะค่ะมาจานต่อไปเหมือนไก่เหมือนกันใช่ไหมตัวนี้จะเป็นเป็ดครับเป็ดปักกิ่งตัวนี้เป็ดปักกิ่งเป็ดปากกิ่งใช่ครับ ไดนกลิ่นเป็ดที่อร่อยมากๆเลยนะคะแบบหอมมากแล้วก็มีความหอมของซอสปบาพิบเมนูต่อไปเป็นอะไรเอ่ยต้มยำหม้อดินมาผมตัวนี้<อ>เป็นต้มยำนำข้าจากไต้หวัน จานนี้อร่อยมากๆจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าต้มผู้ทรมาดานี่จะหยาเหย่ดเล็นะครับตัวนี้มันจะเหนียวเหนียวเหมือนตัวลูกชิ้นมีส่วนผสมของผงบุกอันนี้เอาใจคนไทยรสชาติแซ่บนิดนึงนะครับเผัดปลาทอดพริกขผัดพริกขี้หนูให้หอมใส่มะเขือเทศนะครับดำข้าวลงไปคั่วให้หอมให้มีกลิ่นแล้วก็ปรุงรสซอสซีอิ๊วของโรซ่าแล้วก็มีซอสมะเขือน้ำตาลทรายนะครับใส่ปลาทอดลงไปผัดให้เข้ากันนะครับเติมปลาทอด the อร่อยจริงๆเลยแต่ว่าใครที่ชอบของหวานที่นี่มีเมนูของหวานเยอะมากเหมือนกันวันนี้จะเอาอะไรมาให้เราชิมวันนี้จะเป็นเอ่ออะโลเวราชาชาชามีใช่ไหมที่นำเสนออ,อ๋ยต้องมีแบบว่ามา,านหานเจลาเทอยู่ข้างในนี่ไงเป็นนหานเจราเ้อร่อยอ่ะมีความเปรี้ยวของมะนาวนิดน,นึงหลังปากดีด,ดีมากๆนะคะช่วเงเยินเจแบบนี้นะคะหลายคนอาจจะแบบว่า อยากหาอาหารเจอร่อยๆอนะคะมาเลยวุ้นขอแนะนำที่นี่เลยนะคะ Water Drop Bangkok นั่นเองก็ย้ายมาแล้วที่กูบอน <on> 39ก <39. S 1> ลองมาทานกันดูนะคะนอกจากอร่อยแล้วก็ยังจะไดุู้นีกด้วยนะคะในวันนี้ต้องขอบคุณคุณเบนมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำเมนูเจในช่วงเทศกาลเจแบบนี้นะคะทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์โดซ่าคุณค่าจากธรรมชาติมามอบให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะก็คงถูกใจหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะใครนะคะที่ต้องทานเจในช่วงเทศกาลกินกเจแบบนี้นะคะถ้ามีอะไรอยากจะแนะนำเรานะคะอยากจะพูดคุยกันก็ติดต่อมาได้ที่นี่เลยค่ะราตัดลิ g g ิ i งที่อ m นะคะและกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาเดียวแบบนี้นะคะวันนี้กุลาไปก่อนสวัสดีค่ะ